พี่น้องสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ในช่อง โตนพรัตน์สู้ขู่สุคนพี่น้องครับ ตอนนี้ทางพี่โมกำลังแจกจ่ายสุดเด้อนะครับ แล้วก็พี่เปิ้ลแล้วก็พี่คูมี่นะครับพี่นันพี่สมาย กำลัง แจกจ่ายสุดในการโชว์แต่ละต่างต่างๆนะครับในแต่ละเพลงพี่น้อง เอาพี่ครูสวัสดีครับ พี่ครูมาแล้วพี่น้องพี่ครูมาแล้วกินข้าวไปครับพี่ครู <laughs> สวัสดีครับ พี่ครูมาแล้วพี่น้องครับ
ยาวเลยค่ะสามยุมซาว เออสามยุมซาวสามยุมซาวเท่านั้น
ฮะ นางไทยที่โอให้กำลังใจ น้องๆเอ้ยอ้ายอยู่ <laughs> ฮะ ขั้นหนา หมดกัด หมดกัดดิ
เสียบหนาครับผม
<laughs> สวัสดีครับพี่สร้อยนางเอกสร้อยได้เต้นบ่ครับ
ว้าย
<laughs> อย่าหลงเด้อ
อุ้ย
บอกข่อยนี่แม่อย่าหลงเด้อสนอก เจ้าแล้วมักพาหมูแล่นหนีออกจากกัน
เอ้ยอย่าพูดเขาก็จะรู้หม
<laughs> จี
ดเออ
เจ้าเดี๋ยวจะมาเมื่อนั้นเขาเจ้าว่าท่านได้หนีนางเอกสร้อยกับนางเอกในแล่นลงไปแล้วไปพี่น้องก็เลยพาแล่นขึ้นมา เขี่ยมันคว้าเอาน้ำกับบ่ทัน
เรียกว่าอรชรเรียก
เอออรซ้อนเอิ้นนี่ดินางเอกอรชร
เสียงดังอ่ะฮึ เรียนกลับมาแม่
พี่สร้อยติ
บ่เนี่ย ก็เลยสิถึงอรชรจิกหัวกลับมาซะ
เออ จิกจริงๆนะเนี่ยสายตานางดุมากถ้านางดุนะลองทำสายตาแบบดุๆได้ไหมเธอ
เออจริงๆอ่ะ เนี่ย
นี่มี แล้วถ้าแบบสายตาแบบอ่อนโยนนะอ่อนโยน
อันโยนละ เอ้ย
นิ่งๆแบบ เออ
เออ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 
แล้วถ้าแบบเศร้าแบบโอ้ยเศร้าที่สุด
มันก็ คนคนหนึ่งเขาจะมองไม่ออกไงว่าเราหน้าตาแบบไหนเพราะเราเป็นด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ ไหนลองยิ้มสิ
จะกี่อารมณ์นี่นั่นแต่หน้าตาเดียวหมด
เออ อ๋อ
คนหน้าเดียว
ไหนลองยิ้มสิ
เป็นคนหน้าเดียว
ยิ้มเศร้า ยิ้ม เศร้า โอ้เนาะ จักยิ้มจักเศร้าจักอะไรไรหาดกัน
นะคะเดี๋ยวกินก็
ขออนุญาตนั่งทายเด้อพี่น้องครับผม โอ้สุดไหมพี่น้องงามงามงามพี่น้องครับ ชุดสวย ชุดแต่ละโชว์แต่ละเพลงพี่น้อง แต่ละโซแต่ละเพลง
แรงอ่อนล้า
พระเอกไอ
โอ้เบื่อแห้งคักนะ
เอายายติ๊กก็นั่นพี่น้องยายติ๊กเอ้า ว้ายมันนี่คือแกมแท้มันนี่คือแกมแท้มันนี่คือบ่บอกค่ะ <laughs> โอ้ยอีผมไหล
มองภาคนี่นะ
เออ
โอ้มันนี่คือบอกบอก
อีผมไหลสุดดอก
บอกไม่มาได้หอดเวลาดิ
เต
แต่เป็นตกดินปุ๊บนี่เริ่มแล้ว
เออเริ่มแล้วเริ่มที่ออกแสงแล้วยกขวา
แมนเริ่มบอก
อืม <laughs> วะ
ตอนนี้ยังเป็นคนอยู่
เออ
จากนั้นปุ๊บ
เป็นนางงาม ต่อไปเป็นนางงาม
เป็นยมทูต
วะ ว่าได้ย้ายแต่ว่าบ้านนี่แม่โอ้ขอสวรรค์เจ้าคักหน้าเจ้าถือไฟนี่ออกเสียงบ้าบ้าได้จังผีกระสือนี่ เออ <laughs>
ไม่ติ
บ่แม่นเดี๋ยวยีดี ธรรมดาแล้วแป้งเขาใส่
บอแมน
มี
แม่ติกแล้วบ่ได้ใส่หลอด แอล อี ดี ใส่ แล้วใส่หลอดตุ่มกา
คนละแป้งมันเป็นแป้งนั่น <laughs> มันยังเหลี่ยมดีตี เหนียวหนึบติดทนนาน
แล้วมีซองตัวนั่นพร้อมเด้เจติกอะ หลอดตุ่มกาทุบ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 แล้วก็มาพ่น
นางเอกฟิล์มเจ้าไปเอาน้ำไปเที่ยวไป
บัว
ตีเอาไอ้ตั้งว่าเอ้า ฟ้ากับหน้าเจ้าอันไหนมันแหล่วะ
กล่องเจ้ามัน
<laughs>
เมื่อวันหนักเลย
อันนี้เพิ่นกำลังแจกจ่ายชุดนะครับพี่น้องแต่แล้วๆนะครับ พี่น้องสุดโซ่เฮา อันนี้เป็นหมวกสไตล์อินเตอร์เดีย นะครับ หมวกชุดโชว์ จังยน อยู่ตลาดป่ะพี่น้อง ฟ้า
ค่ะ
กินเข้าไปอีหล่ะ
ค่ะ
กินเข้าไป
บัวค่ะเพิ่งตื่นค่ะเลยนั่นไอกินค่ะ
เอา เออ มาแต่เตือนพอนะ โชว์อุปกรณ์ ในการโชว์ นะครับ น้องๆแดนทีมพี่น้องครับผม น้องแดนทีมพี่น้อง พบในการโชว์ด้วยพี่น้องเด้อ ให้ให้ฉันถ่ายคลิปหน่อยแป๊บเดียว <laughs> คุณนี่จมแล้วพี่น้อง คุณโตไปช่วยเลย
ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆของฉันไอ้ตัวเล็กๆเหมือนฉันนะยกของหนักทำไมอ่ะ
เออ นกยกของอะไรนะ
ของหนัก
ของหนัก
ใช่
ว่าไม่เด้อ
ของหนัก
เออ ไพลินเฮ้ยเห็นยังน่ะ ฮะ คือว่ามอยเทมใหญ่สีละ
ไม่ได้เหนื่อยมัน
ทีมงานเบี่ยงหลังคอนไว้เฮากะ ตัวเติมนะครับมันจะน่าจะเป็น แสงสีจุดไฟไม่ยังแหละ <laughs>
โอ้ยยังนำมาอยู่เนาะ
เอ้าอีกผู้หนึ่งไปใส่ปะเกิดไหม บ่ ใส่ปะ สร้างพี่น้อง เพื่อนกำลังต่อเติมน่าจะยึดโครงสร้างพี่น้องนะครับผม ให้มันคงกว่าเก่านะครับ มันคงกว่าเก่า
จังว่าข่อยถามบอกว่าเอามาเทียบกับข่อยเบิ่งตัวใดมันขามันเกินข่อยก็หลงเพราะข่อยยังว่า
เพื่อนกำลังแจกจ่ายสุดพี่น้องครับ
อะไรนะ มันมีอีกถุง มันมีถุงหน่อยอยู่มันยังไม่ได้ออกมา
สุดแต่ละโซแต่ละโซนะครับ มีหลากหลายประเภทพี่น้องมีแต่เหลี่ยมๆพี่น้องครับ
ใช่อันไหนได้นำ
อันนี้อะไรอย่างสีเหลือง
นั่นได้ละ
เจ้าลงตีพี่
สีเหลืองเนี้ย
เหลืองเหลืองได้ยัง ได้แล้วเหลืองเลยเหลือง
ขาวได้ยัง ฟ้าฟ้าขาว
ฟ้าขาวได้แล้ว
ชมพูน้ำเงิน
ครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมตัวสีก็ขอลงลาไว้สำนีเด้อพี่น้องนะครับผมคลิปหน้าไว้พอกันไหมขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ที่เข้ามารับชมนะครับผมช่องโตนพดาหลายๆนะครับผมให้อายุวันสุขภละธรสารสมบัติพี่น้องอย่าลืมเด้อวันที่เก้าตุลาคมนะครับผมเปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับผมของหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องฝากพ่อพ่อแม่เป็นแห้งเสียแห้งใจให้เด้อพี่น้องนะครับผมคอยคำคอยสู้ลูกเต่าไปเด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ตัวสีขอลงลาไว้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ